If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two.
ต่อตัวไหม
กูขำนะถ้ามีฉากฮาๆให้อะ
ต่อตัวต่อตัวต่อตัว
ต่อตัว
ต่อตัวต่อตัว
ไปเอไปเอ
เยอะ
<laughs> ไอ้บอลจำแผนได้ไหม
จะไม่ได้
อ้าว
ถามไม่เฉยก็แสดงเป็นการแสดงกูเฉยก็ เยอะ
เจอก็บอกด้วย เจอว่ะ
ไอ้สัส
ตายหนึ่ง
ไอ้การบุกเลยการไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวนะไอ้สีชมพูนี่ใครนะสีชมพูนี่ใครนะสีชมพูนี่ใครนะ
ไปเลยไปเลย
พ่อมึง
อ๋อไม่ตายเฉยๆ
ตายห่า
ไอ้เหี้ยมันมายิงเข้าหัวง่ายเลยวะ
ตายห่ากันหมดเลยเหี้ยทีนี้ นี่นี่
เออไอ้โค้ด
โอ้ย
นี่
เจ็บหมดนะคนนี้เจ็บหมดนะเอ็ด
ตึงอยู่ตึงอยู่ตึงอยู่ ตึงอยู่ตึงอยู่
เชี่ยกูยอมไม่ได้กูยอมไม่ได้กูยอมไม่ได้ มันจะมาเท่ไม่ได้มันจะมาเท่ไม่ได้
เปิดปะ เฮ้ยเฮ้ย
เปิดเอบอทก่อน
โอ้โหเกือบเท่
กูเปิดเอบอทก่อน
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยโป้ไอ้สัตว์กูเจอโป้
ในโซนแอบดีกว่า
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่โดนได้ไง
บอลทำอะไร
มันยิงไม่โดนได้ไง
อ้าวอ้าวแล้วมันไปไหนอะ
สวย
เออ
มาแล้วมาแล้ว
ที่ไหนวะ
กูบอกแล้ว
บอลตายบอล
เฮ้ยโดนได้ไงวะเนี่ย
ก็โดนที่ว่าไอ้อะ ไม่ตายเฉย
ไม่
ไม่โดนนี่ว่าคนอื่นยิงไอ้
ไม่โดนไอ้เหี้ยอันนี้
ไอโอ๊ตยิง
อันนี้กูยิงได้ไอ้เหี้ย
อุ้ย
กูยิงเอง
บอลยิงโล
เมื่อกี้เข้าหัว
กูว่าแม่งดัก มาละ
โอ้ควาย
เกมมองหมาย
ตัวท้ายอ่ะ
ตรงเพื่อนอะตรงเพื่อนอะอยู่ตรงเพื่อน เอาเลยไอ้บอล เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรวะ
ไอ้การแม่งยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกือบ ไปสัตว์เกือบ
เยอะ
ไอ้การแม่งยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
เฮ้ยอยากได้ปืนเลยอยากได้ปืนเลย
เอาอันนี้แหละ
M249
ไม่มี
249ไอ้เหี้ย
งั้นเอาปืนนี่ไหม
เฮ้ยเอา skin กูดีกว่าเนี่ย
เฮ้ย
Black Lotus เนี่ย skin 400 บาท
กู
เย้
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเอานี้แล้วกันไป
เอาเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูขายปืนไง
กาลิว กาลิวใครวะ
เที่ยวเลยเหลือการริ้วเฉย
อยู่ไหนกันอะ
นี่กูจะ act มึงเคยเห็นคน act เปล่าที่แบบใช้ Desert มือซ้ายอ่ะ
ไอ้ ตาปิ้ง
แอคจัด อีแอคไอ้เหี้ย
โดนกู
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดแฟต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 
ไปดิไปดิไปดิ
โอ๊ยตาย
สาดดิ
ไปแล้วไปแล้วอุ้ย
ไม่ไหวแล้ววะ
ระวังนะโว้ย
ไม่ไหวแล้ววะ3 2 1
ไปไปไปหมุนหมุน
ไปไป พิษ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 
หมุนทำไม
อยู่พิษอยู่พิษ
เท่
อยู่พิษพิษพิษ
อ๋อ เอาเท่ไง
สวย
เจ็บเจ็บเจ็ บโดนกู
เอ้ยอะไรวะกูใช้ซีอูด
โดนกูควาย
อุ้ยอุ้ย
เนี่ยอะไรวะจะใช้ซีอูดซะหน่อย เออใครยิงกู
ฮะ
โอ๊ตยิงกูเหรอ
อีกอะไรไม่มี
โอ๊ตยิงกูเหรอ
เอาแล้ว
มาดิกูยิงมาโอ๊ตมา
ไอโอ๊ตยิงไอโอ๊ตยิงไอโอ๊ตยิง
ใจเย็นใจเย็นใจเ
ไอ้บอลอย่าบอลอย่าใช้ปืนบอล
โอ๊ตยิงโอ๊ตยิงโอ๊ต
ย็นใจเย็น
บอลอย่าบอลอย่า
อ้าวไม่จับ
มิดมี
กูโดน timing โหด
ระวังด้วยระวังด้วย
โอ้ยปิงปิง
แล้วกูอยู่เอคนเดียวนี่ไม่คิดว่ามันจะมาเอกันเลยหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยไม่ได้พูดเลยสัตว์โอ้ยคุย
ไม่มึงจะบุกเข้าไปทำไม
กูไม่ได้บุกมันเอามา
ไม่มึงอะบุก
บีบีตั้นมาบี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 
กูเบ็ดให้กูเบ็ดให้เบ็ดให้
เฮ้ย ควันเยอะจังวะแม่ง
ซ่ อนแล้วซ่อนสมมติซ่อนสมมติ
อะไรสโมกอะ
เออ
โอ้ยกูมีมุมของกูอยู่
ไอ้เหี้ยกูกดคลิกขวาแต่กูลืมไปว่าเกมนี้แม่งเล็งไม่ได้
เฮียมันไม่กล้าออกอ่ะ
อ๋อมันทำไมรู้ป่ะมันไม่กล้าออกกูปาเบิดไปแม่งโดนสามตัวเต็มๆเลยมั้งไอ้เหี้ย
ตายอีกลูกไป
ไม่โดน ไม่แน่ใจว่าโดนสามตัวเปล่าแต่มันต้องมีตัวเจ็บอ่ะแค่สองตัวไอ้เหี้ย
มันน่าจะต้องไปที่อื่นดีวะ
ไปไหนกันหมดวะ
ไอการไปดูเอลอง
ว้ายเหี้ยตกใจ ดักกูหมดเลย
ซิวซิวซิว โอ้ยไม่ทันแล้วโอ้
โอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยเกือบ
เหลือเพื่อนแล้ว ฝากความหวัง เอาแล้ว
มันระเบิดแล้ว
โอ้
ไม่รีบวิ่งกดตอนไหนวะ
ไม่ทำอะไร
ไม่
ป่าแฟต
มีทิกมีทิกมีทิก
เฮ้ย เฮ้ย อย่าให้กูเห็นมึงตาย
อ๋อทิก
นี่ไงมีทิกทิกทิก magic trick เฮียเบ็ด
วันฟิก
เราไม่เห็น
ด้วยแฟด เบ็ดด้วยแฟดเฮีย
เยี่ย
เฮ้ย
รวยว่ะ
โอ้แบบภาพเมื่อกี้เหมือนเป็นภาพที่กูเคยเห็นแล้วอะแต่ว่าแบบ มันไม่น่าใช่อะ โอ้แฟต
กี่ตัววะเนาะ
บอยมึงเล่นเหี้ยอะไรอะบ้อย
โอ ย
โอ้ช่วยด้วยน้อง วินเทอร์มัวแต่มองอะไรอ่ะ
โอ้ยแม่งสแปมระเบิดกันมันเลยตรงนี้ เออขอสแปมบ้าง
ไปที่อื่นหมดแล้ว
เนี่ยบอยตรงนี้มีปืนฟรีอยู่อ่ะเผื่อมึงจะไปเอา
สวย
ยิงปุ๊บเข้าหัว ไอ้บอลแตกไอ้บอลแตก
สัตว์อยู่หลังสโมกไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรโอ๊ตไม่เป็นไรวะทำไมแม่งไอ้บอลเห็นไอ้บอลตายแล้วแม่งตะโกนไอ้บอลแตกไอ้บอลแตก เหี้ยแพ้อะไรวะ
ไอ้บน
ไม่ได้แพ้เลย
โคตร
ไอ้บอล
ไอ้บอลแตก
กูไม่ต้องการปืน
กูไม่ต้องการปืน
กูไม่ต้องการไงมึงพอกันจะจี้ไอ้แค่ตายหาหมดดิ
เอา ซิวดิน้อง
แต่ละ อุ้ยแต่ละคนนี่ ว่าหมา
A short อะ
ไอ้การเข้าประตูไปดิ
A short A short เพียบเลย
ไอ้ช็อตเหรอ
A ตัวหนึ่ง B ตัวหนึ่ง B ตัวหนึ่ง
นี่ไงกูโดนเลยสัตว์เอ้ย
เข้ามาเลยดังนั้นอะ
เอาหลังมันดิ
A short เพียบเลย เสียงเดินตะหนึ่งเลย การออฟ
เหี้ย
B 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 B
แพ้แพ้แพ้เฮียแพ้
bomb อยู่ B bomb อยู่ B bomb อยู่ B
มันยืนใส่เก็บเสียงอะไรวะ
ลบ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 
หนี
ดิจิตอล
ไอ้สัตว์เลยมีเพื่อนไอ้เหี้ย
ดิจิตอลโหนี่
ไอ้สัตว์มีเพื่อน ไอ้เหี้ยถ้ามันไม่มีเพื่อนนะ โดนกูละ
ไอ้ต้า ไอ้ต้าเป็นสามมึงยอมเหรอ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
กูไม่ยอมกูขอยิงไอ้เหี้ยกันยิงเลยไอ้เหี้ย
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยไอ้กันมีปืนให้
เอาปืนเลย กูไม่เอาได้ปะกูไม่เอานะ
เหี้ยถอดเก็บเสียงอะไอ้ชาติบอก
กูไม่เอา อย่าอย่าถอดเก็บเสียงกูไม่เล่นนี้อ่ะ มันไม่ฟิน มีเหรอ
เฮ้ยไอ้การถอยการถอยการถอย ไม่มีเฮีย เสียเลือดฟรีเลยกู โง่
เอ้ย B B B บอลบอล B ไอ้ B B มีเข้าไปนะ
เบีย
B B
ไอ้เหี้ยไม่โดน
โอ้โห ไอ้เหี้ยโทษโทษปีมาก
มิดสองมิดสองเลย ย่องไปนั่นแหละมิดละ
บอลบอลบอลหันมาทางกูหน่อยบอล
ไอ้สัตว์เอ้ยอยู่นี่
หลังประตูหลังประตูหลังประตู
ไอ้บอล มุมเนี้ยมึงได้ละมุมนี้มึงได้ละไอ้บอลสิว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  สุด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 
ไม่ดูปืนนี่
สุดสุดสุด
มันเข้าไปแล้วเหรอไอ้โอ๊ต
ไม่รู้ไง
โอ๊ตเข้าไปดูดิ
มึงตาห่อเกี่ยว
ไม่ มันอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ประตูแหละ แล้วมันไปไหนแล้ววะ
ก็เข้าไปแล้วมันเอาบอมน่าจะอ้อมไกลเลย
อ้อมไกลมีเพื่อนดักอยู่
ดักอยู่ที่ไอ้เหี้ย
พวกแม่งตอนนี้แม่ง safe เพื่อนเห็นแล้วเพื่
ไม่ save แล้วตา
อนเห็นแล้ว
โอ้ยมันมา
ท้าย
A มา A มา A
เพื่อนเห็นแล้ว
โอ้ตาย
ถ้าจะแม่งคิดไม่ได้จริงไอ้เหี้ยแม่ง
มา A มา A
มันไม่มีตาไหนที่ปากฟรีเลยเหรอวะ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกู4
ไอ้เหี้ยถ้าแม่ง
กู
คิว
เย้
เศร้าใจว่ะมันไม่มาบีกันเลยเฮีย
คุย แต่เราบุกบ้างแล้ว
เฮ้ยขึ้นต่อหัวต่อหัวต่อหัว
เอาอีกเลย
โอ้พ่อมึงอะ
บอลต่อหัวต่อหัวต่อหัว
ไม่ หัวต่อหัวต่อหัว
ตายตาย
ต่อหัวต่อหัวตรงนี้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 กู
แล้วทำไม
mark อยู่
ระเบิดชอบอยู่ที่กูตลอดเลยวะไปบีไปบีเพื่อนๆ
ตายตาย
ไม่ต่อหัวตรงนี้เชื่อกู
เฮ้ย ต่อยังไง
เนี่ยนะดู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  เอาขึ้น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 เอ้ยไอโอ๊ตมานี่
กระโดดดิ เออไม่ได้เลย
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่หาเลยวะ
ไอบอลไอบอลนั่งบอลนั่ง
นั่งแล้วนั่งแล้ว
ไอโอ๊ตมาไอโอ๊ตมาไอโอ๊ตมา
เออ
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 เอหนึ่งนะ
ไม่ทำไม่เป็น
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวว่ะแม่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เหี้ยพี2000เขาต่อหัวนะฮาไปแล้วเนี่ยแม่งไม่ต่อ
ห่วยเอ้ย เอาใครหลุด
โดนกู
A short A short A short
มิดมิด มิดมิดจอดจอด
เอช็อตเหรอ
ฟันเลยพี่ไอ้บอลเออสวย
บอลรับกูกันเอา
เฮ้ยไม่ทัน
เออ
ฟันนี้ฟันนี้ ใครพร้อมเลยเยอะเยอะเยอะ
ฟันเหี้ยอะไร
เหี้ยแม่นเลย แม่นเลย
เออ
เอ้ย
โยนกันนะอย่าโยนอย่าโยน
ไม่มึงไม่ต่อหัวไอโอ๊ตขึ้นไปไอโอ๊ตกระโดดขึ้นไปเออโดดขึ้นไป ไอย่อโอเค เออก็ อุ้ย
เอ
อุ้ย ไอโอ๊ตกระโดดก่อนไอโอ๊ตกระโดดก่อนหนึ่งครั้ง โอ๊ตกระโดดก่อนหนึ่งครั้งโอ๊ตกระโดด อ่ะไอกันหยุดย่อหยุดย่อ
กูลุกไม่ได้ด้วยซ้ำ
โอเค แล้วก็ไอโอ๊ตย่อไอโอ๊ตย่อ
กู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอเชี่ยมัน
ลื่น
ไม่ตายมาคนหนึ่งให้ยิงเขามา
ลื่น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 
เฮ้ย
สัตว์ได้โดนกู
ไม่ตายมาคนหนึ่ง
ยิง ยิง
เอ้ยอย่ายิงกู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 
ไอ้เหี้ยตายห่าหมดเลย
กูเลย มึงดูดิกูไม่สนโลกตลอดเลยใครอาจารย์แล้วใครช่วยยิงใครเนี่ย
อย่ายิงกูอย่ายิงกู
อย่ายิงกูอย่ายิงกู
มึงอย่ายิงมึงบอกไอ้คนอย่ายิงแต่มึงไปยิงมันเนี่ยนะ เหมือนเหี้ยเลย
เหี้ยจัดเลย
เมื่อไรบอกแก้แค้นละ
ไม่ต้องต่อแล้วไม่ต้องต่อละ
โอ้ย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 
ลื่นนี้
โดนโดนโดนเอาที่โดน
เข้านี่เข้านี่
แพ้กูไอ้สัส
เข้านี่เข้านี่
โง่ สเกล
เอาระเบิดอยู่ที่กูเหรอสวยดิกูเข้าเบียร์น้อง
เออ
บีมีคน
ไปเคลียร์แล้วไอ้สัส
ใช่เออ
บอมหาย บอมหาย
ไปเคลียร์แล้วอยู่ตรงนั้นไอ้การเห็นไหม ไปนี่ โอ้ยเล่นเฮียเลยนะ
ควยเอ้ย
เนี่ยเห็นว่าบีมีคนมึงไม่เชื่อกูอ่ะมันยิงมึงแล้วน่ะ
ยิงทิ้งแม่ง
ยิง ยิงพ่อมึงเคยเชื่อมึงเลย
ไอช็อตไอช็อตไอช็อต
ไอช็อตล่อเฮ้ยเดี๋ยวดูให้ ดูนี่กัน
มาเข้าบีมาเข้าเซเนล
เออได้แล้วการดูนั้นมันเข้าละมันเข้ามันละ
เฮ้ย
ทำไมเงียบอย่างนี้วะ โก้มาแล้ว
สองตัวสองตัว
โอ้เยียบเลยสัตว์
เอายิงหมดด้วย
เอาโอ้ยบอลเอาหมดไอ้สัตว์เอ้ยกูอุตส่าห์จะเล่นมุมโหด
อดเลยวันนี้
เหี้ยกูยิงคนอื่นไม่ได้แล้วกูยิงคนตายอีกคนนึงกูโดนแบนแล้ว
เออ
เหี้ย
ได้เวลาเปลี่ยนเป็น AK แล้ว โบเอาจริงดิโบเอาจริงดิ อ่ะ
มึงโคตรไว้ใจกูเลยยังกูดีเซอร์เลยน้องเดี๋ยว
แฟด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 
ใครกินวะ
โอ้แฟดแฟดแฟด
โอ้ยตากูบอด
เนี่ย
ตรงเนี้ยมันเข้าไป
โอ้โหแฟดสวยมาก ใครแฟดวะ
สวย เพื่อนเนี่ยแหละ
โดนแบนอะไม่ยิงไอ้คนแฟดอะ
เฮีย แต่ละคน
เนี่ย
โอ้
โอ้ย
ย100 นัด
โอ้พี่ไอ้ปืนโหด ไอ้ไซส์สอง
เฮียเฮียเฮีย
ไอ้ไซส์สอง ด้านล่างหนึ่ง
เล่นห่าง บอลออกเลยบอลมันไม่สนใจมึง โอ้บอลใส่ได้เหี้ยเลยไอ้
ไอ้บอล ทำอะไรเนี่ย
หมาเลย
ไปไหนวะ
เฮ้ยด้านล่าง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 อยู่ล่างอยู่ล่าง
เออ ไอ้ลงเลยลงเลยไอ้บอลลงเลยลงเลยเชื่อกูลงเลย
อย่าเพิ่ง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 รอมันมารอมา
มันเห็นเหรอ
มันเห็นเงามันเห็นเงา
ไอ้ย่านกระโดดลงไปหน่อย
ลองมันขึ้นมาตรงนั้นนะเว้ยตรงนั้นแหละ อุ้ย รอเลยรอเลยรอเลย
โอ้โหเหี้ย
รอเลยรอเลยรอเลย
ยิงไม่โดน
มันเห็นเงาด้วย
นี่ เพื่อนไปสอยดิ
โอ้มันอยู่โคตรไกลเลยบอลนี่เหี้ยชาติหน้าเฮ้ยอย่างเงี้ย
ไอ้บอลไอ้บอลเข้าไปเข้าไปหลบกระสุนมันไอ้ตัวนี้ยิงกากไอ้ตัวนี้ยิงกาก
ยิงกากเหี้ยเลยสอยหน้ากูเนี่ย
กากไอ้เหี้ยอะไรตัว
ไม่งอ
ถามพ่อมึงดิ
ข่วยเอ้ย
เรื่องรู้งี้กูน่าทำการอยู่
มันไม่ทันมันไม่ทันมันไม่ทัน
เออแล้วไม่ทันแต่แค่โอ้หมดหมดหมดดุกเลยเหี้ย
โอเคโอเคอย่างน้อยก็ไม่ทัน
ดิเซอร์ต่อดิเซอร์สักแก๊งไอ้เหี้ย
เอาวะละ
เอาดีเอาดี
เอา Desert เหรอเหี้ย
เออแก๊งเลย
มาดิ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 วายซิวไปด้วยไอ้เหี้ย
แก๊งสเตอร์
เฮ้ยซื้อแฟนสองอันซื้อแฟนสองอันซื้อแฟนสองอัน
เออเดี๋ยวเราเลยแล้ว
คือภาษาได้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 
กูว่าเล่นห่าอะไรวะเนี่ย
ครับผมเลย
ไหนแฟนใส่ใคร
ไปใช่ไหมนี่ถาม
เออ
เห็นมุมนี้เฮ้ยเห็นตรงนี้เห็นตรงนี้ มาเข้ามา
ไข่ป่าโง่จัง
โอ้ กูปาไม่เป็นครับพี่
จะออกก่อน
เหี้ยกลัวแฟด
กูกลัวไอ้เนเกมเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้บอลบูทเปล่าบูทเปล่าบูทเปล่า
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ติดเหี้ยอะไรวะ
โอ้ยแฟน
ไซส์หนึ่งตัวไซส์หนึ่งตัวไซส์หนึ่งตัว
อุ้ยอุ้ย
เอาเลยเอาเลยโอ้โห
ในเกมซ้าย
โดนอ้าว
ออฟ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 
ออฟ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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกันรอได้ไงไม่ตาย ไอ้เหี้ยไม่ อยา
แม่งเอ้ย
มึงมีสโมกอ่ะ ไอ้เหี้ยไป
โอ้ยทันแล้วกันไม่ทันแล้ว
โอ้ยการทำไร
เออยิงยิงเยอะ ไอ้เหี้ย
มันก็ยิงอย่างเท่เลยเฮีย
กูจะให้สโมกออฟให้เพื่อนซะหน่อยสัส
คุยไม่เอาแล้ว Desert อะกูไม่เล่นละ
ดิเซอร์ดิเซอร์จ้ากูจะรัดตายเฮียเมื่อกี้กูต้องขชนะเอาไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย
กู
เฮ้ยเรานำอีกตั้ง5 แต้ม
ไอ้เหี้ยเออ
ไป
เรานำอีกตั้ง5 ตา
ไปบีไปบีไปบี
ซิวซิวซิว
ไปบีไปบี
ชิวๆไอ้น้อง
ไปบี
ให้กูไปตามบอล
ไอ้ตาต่อแฟดกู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 
เฮ้ยโอเคโอเคกูไป ไปดิไปดิ อีกอันอีกอัน
ไปดิไปดิไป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  อ้าว
โย่นี่
สวย
ไหนกินหมดวะ
ไม่
อยู่
มีเลย
อยู่บี
เสียแฟดหมดแล้ว
อยู่บีกันหมดเปล่า
ไม่มีห้องมาที่เจอเนี่ย
เอาก็ตรงนี้มันไม่มีเลยเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้เงี้ย
ไปไหนหมดวะ ช่างแม่งแล้ว กูไปละ
ตายอ่ะ
โดนกู
สวย
โอ้
ควาย
เฮีย
เอาบอลอีกซ้าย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 
ไอสัตว์มันมีเพื่อนเฮีย
มีเพื่อนเหรอ
ช็อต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  เอาว่าชุดชุดชุด
ยิงสวยเอาบอลยิงสวยบอลบอลยิงสวยมากเลยบอล
สุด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  เอาไม่มีเหรอ
เออเรื่องไม่วาง
เฮีย เอ้
ไอ้เฮีย
ไอ้บอลวิ่งไป
ยเอ้ยเอ้ย
ไม่วางเบิดไม่วางเบิดละ
สุดเฉย
ไอ้เฮีย ทำไมไม่เข้าหัวกูอ่ะไอ้นี่จะจบเกมไปแล้ว
เหี้ย
ทีนี้ไม่ทำข่าวแล้ว
เฮียซื้อในเกมให้หน่อยดิ
อะไร
ในเกมเหรอ
ในเกมหมดเลยในเกมหมดเลยในเกมหมดเลยในเกมทั้งที่
เนี่ ย
ไอ้จัดเลย
เลย ในเกมหมดเลย
ไอ้เด็กเกี้
ในเกม
ในเกมไอ้เหี้ยในเกมไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ยตาย
ใครสอนนี่มึงเอาในเกมไปสู้ออฟวะ
โอ้ยคุณเอาเต้ไหนเนี่ย
แต่บอลแฟด
โอ้ยในเกมมาต้องในเกมสวนปะวะ
นี่เกมทั้งสี่
อย่าบอกไอ้การอย่าบอกไอ้การอย่าบอกไอ้การเลย
เดิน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  เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
เฮ้ยมันมาเป็นป้อมปืนเลยวะ
เยอะ
ไม่แพ้
ระวังออฟระวังออฟระวังออฟ
ออฟ
เฮ้ยโยนเลยอยากเล่นตาเนื้อกูไม่เล่นเลยอ่ะโอ้โหไม่หมด
อุ้ย ยิงยิงยิง เหี้ย สิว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 
เอาอันนี้เอาจิ๋ว
ได้รอก่อน
สิว
เอาจิ๋ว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 เลยจิ๋วไม่กันจิ๋ว
รอก่อน เอาไอ้กัน
การมีคิวอะ
แม่งอยากได้ MVP เฮ้ย
เก็บหัวดิ
เออใช่
ไอ้กันแม่งอยากได้ MVP เฮ้ย
Don't need to be fair, I want you instead. If you're in the mood, we can tiptoe.